สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็มาดูในเรื่องของ อินดิเคเตอร์ นะ อินดิเคเตอร์ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกวัดความเป็นกรดเป็นเบสนะคะ เราเอามาใช้นะสำหรับเรื่องนี้เยอะพอสมควร ทีนี้เราก็มาดูก่อนว่ามันคืออะไร อินดิเคเตอร์ เนี่ยในในนิยามจริงๆของมันนะมันคือสารที่ใช้สำหรับทดสอบความเป็นกรดเป็นเบสของสารนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็เคยรู้ตอนเด็กๆใช่ไหมว่ามันมีกระดาษลิตมัสอะไรเงี้ยที่เออถ้าเป็นกรดสีแดงเป็นเบสสีน้ำเงินเนาะเราก็มาดูหลักการทำงานของมันนิดนึง การเปลี่ยนสีของ อินดิเคเตอร์ เนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เช่น อ่า ตัวนี้ทำปฏิกิริยาการได้มาเป็นตรงนี้ก็จะเป็นสมดุลเคมีเล็กน้อย แปลว่าอะไร แปลว่า หนูลองดู ถ้าสมมติว่าเติมกรดลงไปใช่ไหม เติมกรดลงไปมันก็เหมือนเติมไฮโดรเนียม พอเติมไฮโดรเนียมก็คือเติมฝั่งนี้เยอะใช่ไหมคะ พอเติมฝั่งนี้เยอะปุ๊บสมดุลก็เลื่อนมาทางนี้ พอสมดุลเลื่อนมาทางนี้ ตัวเนี้ยทางน้ำแล้วก็ตัวเนี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้น ตัวความเป็นตรงนี้นะ ตัวความเป็นกรดตรงเนี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้น มันก็ส่งผลให้ได้สารละลายสีแดง คือ เอช ไอ เอ็น ตรงนี้แทนสารละลายสีแดง ไอ เอ็น เฉยๆติดไอออนลบตรงนี้คือสารละลายสีน้ำเงินนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเติมเบสบ้าง ถ้าเติมเบสมันก็เออทางตรงกันข้าม เติมเบสก็เหมือนเติมไฮดรอกไซด์ใช่ไหม ทีนี้ไฮดรอกไซด์มันไม่มีในปฏิกิริยาก็จริง แต่ไฮดรอกไซด์เนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับไฮโดรเนียมแทนใช่ไหม พอไฮดรอกไซด์ทำปฏิกิริยากับไฮโดรเนียมเป็นการดึงไฮโดรเนียมให้มีปริมาณน้อยลง พอไฮโดรเนียมฝั่งนี้มีปริมาณน้อยลง สมดุลมันก็จะเลื่อนมาทางนี้ ส่งผลให้มีทั้งสองตัวเนี่ยเยอะขึ้น พอมีตัวนี้เยอะขึ้น มี ไอ เอ็น เยอะขึ้นใช่ไหม มันก็ส่งผลให้ได้สารละลายสีน้ำเงินนะคะ โอเค ทีนี้มาดูช่วง พี เอช บ้าง ช่วง พี เอช คือช่วงที่สารละลายมีสีผสมกัน เป็นช่วง ช่วงที่มันเปลี่ยนสีอะช่วงที่ อินดิเคเตอร์ จะเปลี่ยนสีนะ เป็นช่วงที่มันอยู่ระหว่างกรดกับเบสกำลังผสมกันนะ ทีนี้เนี่ย อินดิเคเตอร์ แต่ละตัวมันก็จะมีการเปลี่ยนสีหรือช่วงการเปลี่ยนสีที่ไม่เท่ากันนะคะ เราก็มาดูกันตัวแรก ตัวแรก methyl orange methyl orange เนี่ยคือสีแดงอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเส้นตรงนี้นะ คือ พี เอช หนึ่งถึงสิบสี่ นะคะ สีแดงอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นกรดเนี่ยสีแดง ถ้าเป็นเบสเนี่ยสีเหลือง ทีนี้เนี่ยช่วงที่ methyl orange เปลี่ยนสีอ่ะ มันจะอยู่ระหว่างประมาณ สามจุดหนึ่ง ถึง สี่จุดสี่ คือช่วงแถบประมาณเนี้ย มันจะกลายเป็นสีส้มนะ แสดงว่ามันใช้ทดสอบในกรณีที่พอเวลามันผสมกันแล้วว่าสารละลายมันยังเป็นกรดอยู่นะคะ สามจุดหนึ่ง ถึง สี่จุดสี่ ต่อไป ต่อไป bromothymol blue นะ bromothymol blue คือตรงนี้สีเหลืองสีน้ำเงิน ช่วงที่มันเปลี่ยนสีเนี่ยจะเป็นช่วงประมาณ พี เอช ตรงกลางนะ คือประมาณ หกจุดศูนย์ ถึง เจ็ดจุดหก นะคะ ตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะ ต่อไปฟีนอฟทาลีน ฟีนอฟทาลีนตรงนี้เป็นตัวที่ฮิตมากสำหรับมัธยมนะคะ ถ้าฟีนอฟทาลีนเป็นกรดจะไม่มีสี ถ้าเป็นเบสจะสีแดง ช่วงที่มันเปลี่ยนสีก็จะประมาณช่วงนี้นะ ก็คือ แปดจุดสาม ถึง สิบจุดสี่ จะเป็นสีชมพู นะคะ อันนี้ก็ใช้ในกรณีที่พอเวลามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างแล้วมันเหลือสารอยู่ในสภาวะเบสก็จะใช้ตัวฟีนอฟทาลีน มาเป็นตัวบ่งชี้หรือเป็น อินดิเคเตอร์ในการทดลองได้นะคะ ประโยชน์ทำอะไรบ้าง อ่ะ ใช้เป็นตัวบอกจุดยุติ จุดยุติคืออะไร จุดยุติคือพอเวลาเราเอากรดกับเบสมาผสมกันใช่ไหมคะ เราเวลาเราจะดูว่าสารตัวใดตัวหนึ่งหมดอ่ะ อันนั้นแหละคือจุดยุตินะคะ แสดงว่าถ้าสมมติว่าไตเตรตกรดแก่กับเบสแก่ ไตเตรตคือเอาสารสองตัวมาผสมกัน เอากรดแก่กับเบสแก่มาผสมกัน ทั้งสองตัวมีฤทธิ์แก่ทั้งคู่ ดังนั้นพอเวลามันทำปฏิกิริยากันปุ๊บ มันจะกลายเป็นเกลือใช่ป่ะ กรดบวกเบสเป็นกรดบวกเบสได้เกลือบวกน้ำใช่ไหม เกลือมันก็เป็นกลาง ดังนั้น สารสุดท้ายที่เหลือมันก็จะเป็นกลางอยู่ พี เอช มันก็จะประมาณเท่ากับเจ็ด แต่ถ้าสมมุติว่าใช้กรดแก่เบสอ่อนหนูเดาได้อยู่แล้วว่ากรดแก่เบสอ่อนแสดงว่าตัวที่มีอนุภาพรุนแรงกว่าก็คือกรดถูกปะ ดังนั้นไอ้สุดท้ายเวลาเวลาทำปฏิกิริยากันเวลาไตเตรตออกมาแล้วเนี่ยฤทธิ์ความเป็นกรดมันก็จะเยอะกว่า ดังนั้นมันก็ต้องใช้ อินดิเคเตอร์ ที่ที่มี พี เอช น้อยกว่าเจ็ดนะคะ ส่วนกรดอ่อนเบสแก่เราก็เดาได้อยู่แล้วเบสแก่เบสแก่ก็คือต้องเหลือสุดท้ายเหลือเบสนะ ก็จะมี พี เอช มากกว่าเจ็ด นะคะ ถามว่าทำไมไม่มีกรดอ่อนเบสอ่อน เราไม่นิยมไตเตรตกรดอ่อนเบสอ่อนเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะหา อินดิเคเตอร์ที่เหมาะสมในการวัดอะยาก ใช่ไหม เพราะว่ามันมันเวลามันเป็นตัวอ่อนทั้งคู่อะเป็นกรดอ่อนเบสอ่อนทั้งคู่ เวลาเราดูว่าสุดท้ายมันจะเหลืออะไรอะมันจะต้องไปดูที่ค่า K ซึ่งมันวุ่นวายวุ่นวายยุ่งยากเขาก็ไม่นิยมทำกัน นะคะ โอเค มาดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปนะคะ เขาจะไตเตรตกรดเบสคู่ต่างๆ แล้วให้เราเลือก อินดิเคเตอร์ โดยกำหนด อินดิเคเตอร์มาให้ A B C โดย A มี พี เอช ช่วง พี เอช สามถึงสี่ B ช่วง พี เอช หกถึงแปด แล้วก็ C ช่วง พี เอช เก้าถึงสิบ ใช่ไหม ดังนั้นเราก็เดาได้แล้วว่าถ้าสมมติว่าจะใช้ อินดิเคเตอร์ A แสดงว่ามันต้องเป็นการไตเตรตแล้วตัวที่มีฤทธิ์รุนแรงกว่าเนี่ยก็คือกรดถูกปะ สุดท้ายมันก็เลยยังคงเหลือกรด มันก็เลยใช้ อินดิเคเตอร์ที่เป็นกรดทดสอบได้ ส่วน B ตรงนี้ก็ต้องเป็นกลางแน่นอน C นี่ก็ต้องเป็นเบส ทีนี้เราก็มาดูในโจทย์ว่าสารที่เขาให้มามันเป็นกรดแก่เบสแก่หรือกรดอ่อนเบสอ่อนอะไรอย่างนี้เราก็มาดูกัน นะคะ ตัวแรก โซเดียมไฮดรอกไซด์ โซเดียมไฮดรอกไซด์นี้เป็นเบสแก่ อันนี้หนูรู้ไหมเนี่ย รู้เนาะ โซเดียมไฮดรอกไซด์นี้เป็นเบสแก่ ตรงนี้กรดแอซิติกเป็นกรดอ่อนนะคะ เราก็เลยรู้ได้ทันทีว่าตัวเนี้ยสุดท้ายตัวเนี้ยมันต้องเหลือใช่ไหม ตัวนี้มันเป็นตัวแก่แล้วมันต้องเหลือซึ่งมันเป็นเบส แสดงว่าก็ต้องใช้ อินดิเคเตอร์ที่วัดในช่วงที่เป็นเบสก็คือ C นะคะ ตัวนี้ กรดไฮโดรไซยานิกนะคะ กรดไซยานิกนั่นแหละ นะ กับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ อันไหนแก่ ตัวเนี้ยกรดอ่อน ตัวเนี้ยเบสแก่ แสดงว่าสุดท้ายก็จะเหลือเบสอีกแล้วใช่ไหมก็เป็น C ตัวนี้กรดซัลฟูริก กรดซัลฟูริกเป็นกรดแก่ ลิเธียมไฮดรอกไซด์ก็เป็นเบสแก่ แสดงว่าสองตัวนี้แก่ทั้งคู่ไตเตรตกัน มันก็ต้องใช้ อินดิเคเตอร์ที่เป็นกลางก็คือ B ตัวนี้ค่ะ ไฮโดรคลอริกกรดแก่ โซเดียมไฮดรอกไซด์ก็เบสแก่เป็นกลางเนาะ ตัวนี้แอมโมเนียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสอ่อน กรดไนตริกเป็นกรดแก่ แสดงว่าสุดท้ายก็จะเหลือกรดเนาะก็ใช้ A อันนี้ค่ะกรดฟอสฟอริกเป็นกรดอ่อน อลูมิเนียมไฮดรอกไซด์ก็เป็นเบสอ่อน ดังนั้นตัวนี้ไม่มี อินดิเคเตอร์ที่เหมาะสมนะ เพราะว่าหาจุดยุติยากมากนะคะ ต่อไปอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายแล้วสำหรับเรื่องนี้ อินดิเคเตอร์ง่ายๆนะคะ เขาให้ประมาณค่า pH ของสารละลายมาใช่ไหม โดยเขาให้หน้าตาแบบนี้มา ให้ อินดิเคเตอร์ให้ช่วง pH แล้วก็อันเนี้ยช่วงเนี้ยช่วงการเปลี่ยนสีตรงเนี้ยแสดงว่าถ้ามันเปลี่ยนจากไม่มีสีเป็นสีแดงคือ คือถ้าไม่มีสีคือแปลแปลว่าถ้าน้อยกว่า แปดจุดสาม อ่ะสารละลายจะไม่มีสี ถ้ามากกว่า สิบจุดสี่ อ่ะสารละลายจะเป็นสีแดงนึกออกปะทีเนี้ยแล้วเขาก็ให้สีของสารละลาย X มา แล้วเขาให้เราหาว่าสีของสารละลาย เอ้ยเขาให้เราหาว่าสารละลาย X จะมีค่า pH เท่าไหร่ ค่อยๆดูนะ อันนี้ไม่ยาก แสดงว่าถ้า อินดิเคเตอร์ เนี่ยมันเปลี่ยน อันเนี้ยมันเป็นไม่มีสีใช่ป่ะ ถ้ามันไม่มีสีแสดงว่าสารตัวเนี้ยก็ต้องมีค่าอยู่ที่ หนึ่งถึงแปดจุดสาม นึกออกปะ B B ใช้วัดได้ สี่จุดสี่ถึงหกจุดศูนย์ เป็นสีแดงกับสีเหลือง สารละลายได้สีเหลือง สารละลายได้สีเหลืองแสดงว่าอะไร แสดงว่าสารนี้มันต้องมีค่า pH มากกว่า หก ใช่ไหม ก็คือ หกถึงสิบสี่ อ่ะ ต่อไปสีเขียว เหลืองคือการเปลี่ยนสีของมันคือเหลือง เหลืองกับน้ำเงิน แต่ว่าสีของสารละลายเป็นสีเขียว สีเขียวตรงนี้คือสีผสมระหว่างเหลืองกับน้ำเงิน แสดงว่าสารมันก็ต้องประมาณ หกถึงเจ็ดจุดหก ใช่ป่ะ สุดท้ายเหลืองกับแดงได้ส้ม ส้มก็คือตรงกลางก็คือ หกจุดเจ็ดถึงแปดจุดสาม แสดงว่าเวลาเราจะดูว่าสารละลายของเรามี pH เท่าไหร่ เราก็ต้องดูฝั่งเนี้ยเป็นช่วงค่าที่เป็นไงที่สุด มากที่สุด แล้วก็ฝั่งเนี้ยเป็นค่าที่น้อยที่สุด เพื่อให้มันได้เรนจ์ตรงกลางที่น้อยอ่ะพอดี ดังนั้นค่า pH มันก็จะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด ถึง อันนี้ค่าน้อยเท่าไหร่เดียว เจ็ดจุดหก อืม แสดงว่าถ้ามันได้มาประมาณเนี้ย เราไม่สามารถบอกได้ว่าสารละลายอันเนี้ยเป็นกรดเป็นเบสหรือเป็นกลาง เพราะว่าค่ามันอยู่แบบใกล้ๆเจ็ดเนาะ โอเคเนี่ยจบแล้วเรื่อง อินดิเคเตอร์ เล็กๆนิดเดียวเองนะคะ เดี๋ยวอันต่อไปดูเรื่องเกลือแล้วก็มีคำนวณนิดหน่อยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าจ้า